สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน อนุสรณ์ครบรอบ 100 ปี หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม วัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี พ.ศ. 2467 ถึง พ.ศ. 2567 คลิปก่อนหน้านั้นเราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 4 รายการ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีปีใหม่ FC ของร้านพระบ้านพระบูชาทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 2567 ก็ขอให้ FC ของร้านพระบ้านพระบูชานะครับ ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงปกป้องคุ้มครองดูแล FC ของร้านพระบ้านพระบูชาทุกคนนะครับ ปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งปวง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ ใครที่ทำงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น ใครที่ทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ค้าขายดี ร่ำรวยเงินทอง มีลูกค้าหลั่งไหลมาเทมา ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปี 2567 นี้ ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับสำหรับลูกค้าที่จองเอาไว้นะครับ รายการของหลวงปู่เอี่ยม ได้จัดส่งรอบวันนี้ก็คือวันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับ ถ้าใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลอาจจะได้ประมาณวันที่ 2 ที่ 3 ถ้าต่างจังหวัดก็อาจจะประมาณวันที่ 3 ที่ 4 แต่ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ก็อาจจะล่าช้ากว่ากำหนดนะครับ แล้วแต่บางเขตบางพื้นที่ก็ใครที่จองไว้ก็รอรับของได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดกันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 รายการ รายการแรกเป็นรายการที่ 2 พระปิดตาเนื้อผงครุกลัก ย้อนพิมพ์หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม เราเปิดให้บูชาอยู่ที่องค์ละ 450 บาท ที่กล่องเขาจะเขียนเหมือนกันหมดเลยทั้ง 4 กล่องเนี่ย จะเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม อนุสรณ์100 ปี สะพานสูงเจริญราษฎร์ พ.ศ. 2467 ถึง 2567 ครบ 100 ปี พระปิดตาเนื้อผงครุกลักนะครับ รายการที่ 2 องค์ละ 450 บาท ก็จะมีความสวยงามอย่างนี้นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีเขียน 100 ปีสะพานสูง อยู่ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน เดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไป อันนี้จะเป็นรายการที่ 10 เหรียญข้าวหลามตัดเนื้อทองฝาบาท เหรียญละ 450 บาท กล่องก็จะเหมือนกันรายละเอียดต่างๆ จะเขียนอนุสรณ์100 ปีเหมือนกันหมด เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ก็จะออกเหลืองๆ เป็นเนื้อทองฝาบาท อันนี้คือเราไม่ได้แกะซีลนะครับ ยังสวยขนาดนี้เลยครับ ถ้าแกะซีลออกมานี่จะสวยมาก เหรียญจริงนี่สวยมากนะครับ ตรงกลางก็เป็นรูปของหลวงปู่เอี่ยม นั่งสมาธิเต็มองค์ มีเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยม สะพานสูง ด้านหน้าเหรียญนี่สะพานจะไม่มีสระอะนะครับ เมื่อก่อนที่วัดเขาจะเขียนแบบไม่มีสระอะ มาช่วงหลังนี้เขามาเขียนสระอะ อันนี้ด้านหน้าเหรียญ เป็นเหรียญข้าวหลามตัด ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมเหมือนกันนะครับข้าวหลามตัด ด้านหน้า ด้านหลังตรงกลางก็เป็นยัน แล้วจะมีคำว่า100 ปีสะพานสูง แล้วก็มีต่อโค้ด แล้วก็โค้ดเลขไทย สะพานสูงด้านหลังจะมีสระเป็นเนื้อทองฝาบาท เหรียญละ450 บาท ถ้าหมดจากที่เอามาก็คือหมดเลยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ราคาค่อนข้างสูง จะเอามาเปิดในราคาเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ของที่มีคือหมดแล้วหมดเลย เดี๋ยวเราชมรายการต่อไป อันนี้จะเป็นรายการที่ 15 เหรียญเสมา ย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรก เนื้อทองแดง เหรียญละ 450 บาท ที่กล่องก็จะเหมือนกัน อนุสรณ์100 ปี เหรียญเสมาก็เป็นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เสมา เนื้อทองแดง เป็นบล็อกเขาแกะด้วยมือนะครับ ก็จะเห็นแบบลายสายฝนอยู่ จะเห็นลายเส้นชัดเจน เป็นบล็อกที่แกะด้วยมือไม่ใช่ ใช้เครื่องพวก CNC นะครับ ก็เรียกว่างานแกะสด แกะด้วยมือ ก็จะเห็นเป็นลายเส้นๆนะ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ ขนาดเราไม่แกะซีลยังสวยงามขนาดนี้ ถ้าแกะซีลออกมานี่จะชัดเจนสวยงามมาก แต่ดูจากในซีลยังสวยขนาดนี้นะครับ เหรียญเสมา รายการที่ 15 เนื้อทองแดง ก็จะเป็นในรูปของหลวงปู่เอี่ยมครึ่งองค์ แล้วจะเขียนว่าท่านอาจารย์เอี่ยม อันนี้คือด้านหน้า ด้านหลัง จะเขียนว่าอนุสรณ์100 ปีสะพานสูง ข้างบนสะพานจะมีสระ ตรงกลางเป็นยัน5ด้านล่างเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่า มีต่อโค้ดแล้วก็เลขโค้ดไทยอยู่ด้านล่าง สะพานสูงด้านล่างไม่มีสระนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนี่ชื่อเสียงท่านโด่งดังมากนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง อันนี้คือด้านหลังเหรียญ เดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันนะครับรายการที่16เหรียญเสมาย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรกเนื้อทองฝาบาทเหรียญละ450 บาท ด้านหน้ากล่องจะเขียนเหมือนกันหมดนะครับ อนุสรณ์100 ปีเนื้อทองฝาบาทก็จะสวยอยู่แล้วนะครับก็จะออกเหลืองๆเนื้อทองฝาบาท สวยงามมากนะครับ ก็เป็นรายการยอดนิยมนะครับ ทั้งเหรียญทองแดงและทองฝาบาท ทั้งหมดแล้วก็คือ หมดเลยนะครับไม่สามารถนำมาเปิดรอบที่2ได้เนื่องจากว่า ราคาต้นทุนคือสูงนะครับสวยมากครับ เนื้อทองฝาบาท เสมา รายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับ บล็อกพิมพ์อะไรก็ บล็อกพิมพ์เดียวกันต่างกันแค่เนื้อ เหรียญเสมาจะมีทองแดงกับทองฝาบาทเหรียญละ450 บาทเท่ากันหมดแล้วหมดเลย เป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะครับ มีต่อโค้ด แล้วก็โค้ดเลขไทย สวยงามมาก เกจิร่วมยุคร่วมสมัยตั้งแต่สมเด็จโตนะครับวัดระฆัง หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเท่านะครับ ชื่อเสียงหลวงปู่เอี่ยมก็โด่งดังมากนะครับ อนุสรณ์ครบรอบ100 ปี หมดแล้วหมดเลยนะ ถ้าใครช้าก็คือหมดนะครับถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาเอาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปภาพใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ